สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศุภิศา ทองสุวรรณ เลขที่ สิบเจ็ด ชั้น ม สองทับสอง วันนี้จะมาทำการนำเสนอผลงานหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่า เสนอ คุณครูเบญญาภา ภักดีค่ะ ท่าที่หนึ่ง จีบร่อแก้ว คือการจีบให้ปลายนิ้วหัวแม่มือทับกับปลายนิ้วกลาง คล้ายวงกลม แล้วเหยียดนิ้วที่เหลือให้สวยงาม ท่าที่สอง ท่าฉายมือ คือกิริยาแบมือที่ตะแคงอยู่ในระดับต่ำเสมออก หรืออยู่ในระดับต่ำกว่านั้น แขนงออยู่ก่อน วิธีฉายมือเอียงศีรษะตรงข้ามกับมือที่ฉาย ค่อยๆแทงปลายนิ้วมือออกไปข้างหน้า ฝ่ามือยังตะแคงอยู่แล้ววนปลายนิ้วมือไปข้างๆ ท่าที่สาม ท่าสอดจีบ การสอดจีบจะต้องเริ่มจากการจีบหงายแล้วค่อยๆเคลื่อนมือจีบให้สูงขึ้น เมื่อถึงที่หมายจึงปล่อยจีบไปตั้งวง เช่น ในท่าสอดสร้อยมาลา ท่าที่สี่ ท่าจรดเท้า เป็นกิริยาอย่างหนึ่งของการใช้เท้า จะจรดด้วยเท้าใดก็ได้ ถ้าจรดด้วยเท้าขวา ยื่นน้ำหนักตัวลงบนเท้าซ้าย ยกเท้าขวาขึ้นสูงจากพื้นเล็กน้อย แล้วใช้จมูกเท้าขวาแตะพื้นปลายนิ้วงอ ส้นเท้าขวายกสูงขึ้นพอประมาณ ระวังไม่ยกส้นเท้าสูงจนเกินไป จะทำให้ดูเหมือนเขย่งเท้า การจรดเท้าในท่ารำใช้เพื่อยั้งจังหวะ ท่าที่ห้า ท่าตัวเรา มือซ้ายจีบที่ระดับหน้าอก มือขวาเท้าสะเอว ตัวพระ ตัวนาง ท่าพวกเรา กำปลายนิ้วรวมที่หัวแม่มือ ยกลำแขนขึ้นระดับอก ส่วนนิ้วชี้ตึง นิ้วม้วนเข้าหาลำตัว แล้วค่อยๆเคลื่อนนิ้วชี้กวาดไปข้างหน้า ท่าที่หก ท่าร้องไห้ เป็นการใช้มือซ้ายแตะที่หน้าผาก มือขวาจีบหงายที่ชายพก ตัวพระ มือขวา เท้าสะเอว ก้มหน้าเล็กน้อยพร้อมสะดุ้งตัวขึ้นเหมือนกำลังสะอื้น แล้วจึงใช้นิ้วชี้ซ้ายแตะที่นัยน์ตาทั้งสองข้างเหมือนกำลังเช็ดน้ำตา ท่าที่เจ็ด ท่าก้าวหน้า เป็นการก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้า โดยยกเท้าขึ้น วางส้นเท้า แล้วจึงเหยียบให้เต็มฝ่าเท้า แบนปลายเท้าข้างที่ก้าวออกไปด้านข้าง กะให้ส้นเท้าที่วางลงอยู่ตรงกับหัวแม่เท้าที่อยู่ ท่าที่แปด ท่าอาย เป็นการใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้มใกล้ขากรรไกร ก้าวเท้าที่มือแตะแก้มไขว้ไปอีกด้านตรงข้าม ท่าที่เก้า ท่ายิ้ม ใช้มือซ้ายกรีดมือจีบคว่ำเข้าหาปาก เอียงศีรษะและลำตัวข้างเดียวกับมือที่จีบ ริมฝีปาก ใบหน้ายิ้มให้งดงามแสดงสีหน้าดีใจมีความสุข ท่าที่สิบ ท่ากล้าหาญหรือสู้ มือข้างหนึ่งตั้งวงบน อีกข้างหนึ่งตั้งวงล่าง หรือแตะฝ่ามือที่หน้าขา ก้าวเท้าข้างเดียวกับมือล่าง น้ำหนักอยู่เท้าหน้า เอียงศีรษะข้างเดียวกับมือที่ตั้งวงบน ท่าสุดท้าย ท่าสวยงาม มือหนึ่งตั้งวงบัวบาน มือหนึ่งตั้งวงหน้าศีรษะเอียงทางวงบัวบาน ท่านี้หมายถึงเป็นใหญ่ สวยงาม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ